สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการต่อใต้วงแขนนะคะของเสื้อเอ่อลายดอกไม้หกกลีบนะคะ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะคะ สอบถามเข้ามาหลายคนก็เลย จะมาทำให้ดูนะคะ เอ่อชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นสาธิตนะคะ ก็เลยทำแค่นี้นะคะ จริงๆแล้วรอบอกของเพื่อนๆก็คือจะจะยาวกว่านี้ถูกไหมคะ อาจจะเป็นรอบอก สิบสอง ดอกหรือ สิบสี่ ดอกอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นอันสาธิตนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เวลาเราถักไป แถวแถวหนึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะมาวัดรอบอกดูว่ามันได้ขนาดของเราไหม ก่อนหนึ่งแถวนะคะ พอได้หนึ่งแถว เราจึงมาทำการต่อใต้วงแขนกันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ พอเราถัก เอ่อ ถักดอกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำติ่งไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตุ่ม หนึ่งติ่งนะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มต่อกันติ่งที่สอง คือตรงกลางนี้นะคะ เราก็หยิบ เอ่อ ชิ้นงานของเรามานะคะ ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะเริ่มนะคะ เอ่อ ทิ่มลงไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เรากลับมาทางนี้ กลับมาทางนี้นะคะ เราจะเริ่มดอกแรกนะคะ ทิ่มลงไปตรงนี้ค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อลงไปตรงกลาง จากนั้นนะคะ เราก็มาต่อจะต่อกับตุ่มนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอตุ่มนี้เราก็โซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราก็ มาเชื่อมกับ อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มาเชื่อมกับอันนี้ เราก็มาเชื่อมตุ่มถัดไปเนี่ยค่ะ สังเกตดูนะคะว่าใต้วงแขนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็คือจะอยู่ลักษณะนี้ ตรงนี้ก็จะ คาเอาไว้นะคะหนึ่งห่วง แบบนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะต่อไปให้เอ่อเดี๋ยวจะถักไปให้ครบดอกเลยนะคะ ค่ะต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ ดอกแรกนะคะเดี๋ยวกลับมาทางนี้ เนี่ยค่ะ ให้ดูตรงนี้นะคะก็คือจะจะไม่เชื่อมกันนะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาต่อดอกที่สองกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำดอกที่สองกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะเราจะเว้นว่างไว้ตรงนี้นะคะหนึ่งตุ่มก่อนนะคะแล้วเราจะมาเริ่มต่อตรงตุ่มกลางเนี่ยค่ะ ดูดีๆตรงนี้ต้องดูดีๆนะคะ อพอดอกที่สองนะคะเราก็จะ เดี๋ยวเรานะคะจะเชื่อมอ จากตุ่มนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะหนึ่งจุดนะคะแล้วก็มาเชื่อมกับตรงนี้หนึ่งอีกหนึ่งจุดนะคะ ตรงนี้ก็ยังปล่อยไว้ก่อนนะคะ เวลาต่อดอกเราจะให้ให้เอาด้าน เอ่อด้านหลังนะคะ ด้านหลังของลายประกบกับประกบกันอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เวลาออกมาแล้วลายมันจะได้ตรงกันนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ เราก็ทิ่มลงไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังปล่อยว่างไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ต้องเชื่อมต่อกันนะคะ ตรงตุ่มเนี้ยค่ะ ปล่อยไว้ก่อนเลย จากนั้นเราก็จะเอา ตุ่มนี้นะคะ มาต่อกันแบบนี้นะคะ กับดอกนี้ค่ะ ก็ แบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมกับตุ่มนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกางงานให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง เดี๋ยวมันจะเป็นช่วง เอ่อ ใต้รักแร้ของเรานะคะ ก็คือ เนี่ยค่ะ จะเว้นตรงนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเวลางานออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่ออีกดอกหนึ่งอีกฝั่งฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต่ออีกดอกหนึ่ง ค่ะ ตรงนี้ดอกนี้ก็ถักวนรอบมาแล้วนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะอ้าไว้ก่อนแบบนี้นะคะ ที่เราเริ่มต่อดอกนี้เป็นดอกแรก แล้วก็ดอกที่สอง เดี๋ยวเราจะมาทำดอกที่สามนะคะ พอดอกที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะเชื่อม ตุ่มที่เราเหลือไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะ มันก็จะ มันจะพับ ครึ่ง มันจะอยู่ลักษณะนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวดอกที่สามนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้ ดอกที่สามก็จะอยู่ตรงนี้ แบบนี้พอดีเลยค่ะ แต่เราจะเชื่อมตุ่มที่เหลือตรงนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะ เวลาเราจะต่อนะคะ เราจะเหลือไว้ ก่อนตุ่มหนึ่ง ตุ่มแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมาเริ่มต่อกันตุ่มที่สอง ตรงนี้นะคะ เราก็โซ่หนึ่ง จากนั้นเราก็เอา วงแขนที่เราจะต่อนะคะ เมื่อกี้อยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ อยู่แบบนี้ เดี๋ยวเราจะ พลิกมาทางนี้ ให้เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือจะเหลือ ดอกตรงนี้ไว้นะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ได้ต่อ จากนั้นเราจะเริ่มมาทำตรงนี้นะคะ เริ่มต่อจากชิ้น ตรงชิ้นหน้าอก ตรงชิ้นตรงนี้ค่ะ ชิ้นนี้นะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะ พอตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอามาเชื่อมกับตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เชื่อมกับตรงนี้นะคะ พอมาถึงตุ่มกลางนะคะ ดูนะคะ เราก็ทิ่มไปเลยค่ะ ตรงกลาง ตรง ตรงช่วงที่เรา ทิ่มตรงนี้ไว้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ อาจจะงงๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆลอง ลองฝึกดูนะคะ ถ้าทำเองดูอย่างเดียวอาจจะไม่ ไม่ค่อยเข้าใจต้องทำไปด้วยดูไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมกับตุ่มนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นตุ่มนี้เราก็จะ เชื่อมกับ อันนี้ค่ะ ถักไปมันก็จะลงล็อกของมันพอดีเลยนะคะ ก็จะเหลือไว้หนึ่งตุ่มทุกครั้ง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะถักวนรอบไปแล้วเดี๋ยวจะมากางงานให้ดูอีกทีนะคะ ค่ะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้ต่อมาเสร็จแล้ว ใต้วงแขน เดี๋ยวเวลา เอ่อ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะคะ ตรงช่วงที่เราจะต่อ ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว เอ่อ เวลา ต่อ ต่อแขนขึ้นไปนะคะ ก็เพื่อนๆก็ดูเอาว่าแขนของ ของเพื่อนๆนะคะ มีความกว้างหรือว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็วัดเอานะคะ เราก็จะเริ่มต่อจาก อ่า เนี่ยค่ะ ดอกนี้ เนี่ยค่ะ ขึ้นไป อ่า บางท่านอาจจะใช้ ทั้งหมดตรงนี้ ห้า ดอกหรือ หก ดอกก็แล้วแต่ขนาดแขนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พอเข้าใจไหมคะ ก็จะต่อขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นแขน แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ